ช้างศึกเตรียมใช้กิตติพงษ์ลุยศึกคิงส์คัพหลังศิวรักษ์ขอถอนตัว มือกาวจอมเซฟกระต่ายแก้วเตรียมเข้าร่วมเป็นหนึ่งในขุนพลทัพช้างศึกลุยคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบแปด กิตติพงษ์ภูแถวเชือกผู้รักษาประตูจอมเซฟของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเตรียมถูกเรียกมาติดธงช้างศึกเตรียมลุยศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบแปด ทั้งนี้ตามรายงานจากทัพช้างศึกก่อนหน้านี้ระบุว่าศิวรักษ์เทศสูงเนินนายด่านจอมเก่าของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ได้รับบาดเจ็บที่เข่าจากเกมที่เปิดรังเจ้าเมืองทองยูไนเต็ดไปหนึ่งต่อหนึ่งในศึกลีโวไทยลีกและน่าจะไม่ได้ร่วมทีมชาติไทยเพื่อลุยศึกคิงส์คัพในเดือนกันยายนนี้แล้วโดยก่อนหน้านี้มีรายชื่อผู้รักษาประตูที่อยู่ในลิสต์ที่จะมาแทนที่ศิวรักษ์ประกอบด้วยกิตติพงษ์ภูแถวเชือกจาก
ที่
บีจี ปทุมยูไนเต็ด วรวุฒิศรีสุภาจากการท่าเรือ เอฟซี และสมพรยศจากเมืองทองยูไนเต็ดล่าสุดมีรายงานว่ามาโน่โพกิงตัดสินใจเรียกนายด่านจากทัพกระต่ายแก้วกิตติพงษ์ภูแถวเชือกมาเป็นหนึ่งในผู้เล่นชุดลุยฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคัพครั้งที่
คิง
สี่สิบแปด เรียบร้อยแล้ว สำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยชุดใหญ่จะมีโปรแกรมช่วงฟีฟ่าเดย์โดยทีมชาติไทยจะแข่งขันเป็นคู่ที่สองกับทีมชาติมาเลเซียในฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคัพครั้งที่
สอง คิง
สี่สิบแปด วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่สนามสมโภช เจ็ดร้อย ปีเชียงใหม่